รายละเอียดที่มีปัญหาหรือว่าการวาร์ปของตัวละครที่จะไปอยู่อีกจุดหนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับ idea to morrow Official นะครับ วันนี้นะครับเรามารีวิว iPad Air รุ่นที่ หก กันนะครับและเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังลังเลเกี่ยวกับ iPad ตัวเดิมอยู่อย่างเช่น iPad Pro เอ็ม ทู หรือว่า iPad Air รุ่นที่ ห้า นะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับเราพยายามที่จะทดลองการใช้งานทั้งหมดนะครับให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันดูนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ราคาของ iPad รุ่นนี้นะครับเปิดตัวมาที่ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทสำหรับตัว Wi-Fi หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับสำหรับตัว Cellular เนี่ยราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มาพร้อมกับชิป เอ็ม ทู นะครับ สีใหม่จะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีม่วงจะออกแนวโทนอ่อนๆพาสเทลนิดหนึ่งนะครับ ขนาดหน้าจอใหม่นะครับ ใหญ่ถึง สิบสาม นิ้วเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้สู้แสงกลางแสงแดดเนี่ยได้ ห้าร้อย nit ไม่ได้ต่างจาก iPad Air รุ่นที่ ห้า เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับเลนส์ Ultra Wide แนวนอน มาพร้อมกับ Center Stage นะครับ กล้องจะอยู่ตรงกลางแนวนอนนั่นเอง แล้วก็ความจุสูงสุดตัวนี้หนึ่งเทราไบต์นะครับ ตัวนี้รองรับ eSIM Wi-Fi หก อี นะครับ ตัวซิมเป็นๆที่เอาไว้เสียบด้านข้างเนี่ยตัดออกไปแล้วนะครับ ต้องไปจูนที่ศูนย์เอานะครับ น้ำหนัก สี่ร้อยหกสิบเก้า กรัมนะครับ มาพร้อมกับ iOS สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ทีนี้เรามาดูตัว Body Design ของ iPad Air รุ่นที่ หก กันเต็มๆ ตัวนี้เป็นสี Starlight นะครับ ก็เป็นสีแบบขาวๆออกเหลือบสีทองนิดๆนะครับ แทบจะมองไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นสีทอง Starlight นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านข้างทุกอย่างยังเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปลดล็อกลายนิ้วมือก็ยังอยู่ขวามือบน ตำแหน่ง layer กล้องก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ในส่วนของตัวลำโพงนะครับ ก็ไม่ได้ขยับปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ ยังอยู่ในตำแหน่งคงเดิมเลยแหละครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังรองรับคีย์บอร์ดเช่นเดิมนะครับ ส่วน Apple Pencil ต้องใช้เป็น Apple Pencil ตัวใหม่คือ Apple Pencil Pro นั่นเองนะครับ ทีนี้เราไป test เรื่องการใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับ ไปเริ่มกันที่ YouTube นะครับ วันนี้ผมก็เปิดช่อง Channel ตัวเองนะครับ เพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์อะไรใดๆในเรื่องของสีสันนะครับ ถือว่าให้แสงให้สีมาเหมือนกับจะชัดมากกว่าเดิมเลยนะครับ แต่ก็ยังแอบเสียดายนิดนึงนะครับ ว่าหน้าจอตัวนี้ได้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ทีนี้เราไปดู Facebook กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับการถ่ายฟีดนะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ พอใช้นะครับ ไม่ถึงกับว่าติดมือนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับมี delay นิดนึงนะครับ เวลาที่เราสไลด์ feed นะครับ หรือว่าอาจจะมีติดติดขัดขัดแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าใช้ไปสักพักแล้วเนี่ยซอฟต์แวร์มันจะปรับตามการใช้งานได้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ในส่วนของ TikTok นะครับ เดี๋ยวเรามา test ตัวนี้กันบ้างนะครับสำหรับ TikTok เนี่ยนอกจากจะได้หน้าจอเต็มแล้วนะครับ ยังลื่นล้มหัวแตกเลยละครับสำหรับการสไลด์นะครับ มันผิดกับการที่สไลด์ Facebook เมื่อสักครู่เลยนะครับ ความรู้สึกมันช่างต่างกันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับ ทีนี้ไป test ในเรื่องต่อไปนั่นก็คือการเปิดเว็บไซต์นะครับ เพราะหลายๆคนซื้อมาเนี่ยนะครับอาจจะใช้ข้อมูลในการเรียนนะครับ หรือว่าการสืบหาข้อมูลค้นคว้าวิจัยต่างๆนะครับ การเข้าไปคลิกนะครับในหน้า feed หน้าเว็บไซต์ถือว่าติดมือทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงการสัมผัสเข้าไปดูในไฟล์ต่างๆสำหรับรูปเนี่ยครับก็เปิดขึ้นมาได้เร็วพอสมควรเลยนะครับ และสำหรับหลายๆคนที่เอาไว้ช้อปปิ้ง Lazada นะครับเป็นหน้าจอเต็มนะครับ ตัวนี้สำหรับ Lazada แต่ถ้า Shopee เนี่ยเท่าที่ test นะครับ จะได้หน้าจอไม่เต็มนะครับ นี่การไถ feed ของ Lazada ถือว่าตอบสนองมือนะครับทำได้ดีเลย แล้วก็หน้าจอใหญ่ด้วยสามารถที่จะเห็นสินค้าได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ไปดูในเรื่องของ Netflix กันบ้างนะครับแหมพอเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ ให้สีสันค่อนข้างสว่างสบายตาเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่างหน้าจอให้มันขยายได้ด้วยนะครับ แล้วก็หดกลับได้นะครับสำหรับคนที่ชอบหน้าจอพอดี หรือว่าหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นสามารถปรับได้นะครับ ทีนี้ไปดูในเรื่องของ พับจี กันบ้างนะครับ พับจี ตัวนี้ปรับความละเอียดได้ เอช ดี อาร์ เอช ดี นะครับ ส่วนตัวล่างเนี่ยปรับได้สูงสุดคือ Ultra เลยนะครับ แต่ความละเอียดกราฟิกเนี่ยไปได้แค่นี้จริงๆครับ ไปไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไป test เข้าเกมกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากใหม่เครื่องบินหรือว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่นก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าไม่เล่นนานแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพได้เห็นสีนะครับได้เห็นความละเอียดของการปรับสูงสุดนะครับสำหรับ iPad รุ่นนี้กันนะครับ เท่าที่ดูนะครับยังไม่สะดุดเลยนะครับในการเล่น พับจี นะครับ ตัวนี้ พับจี เนี่ยเราเล่นอย่างต่ำๆมี ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมเล่นนะครับ ในการเข้า flight mode นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวในการที่จะมองระยะหรือว่าจัดการคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับทำได้ไม่ได้แพ้กับโทรศัพท์นะครับ ที่จะมีความคล่องตัวนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้อืดเลยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวไปดู อาร์ โอ วี กันบ้างนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ test เยอะนะครับ ก็ test อย่างนิดหน่อย แต่ว่าตัวกราฟิกเนี่ยเราปรับสุดอยู่แล้วนะครับ อย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยเราดัน frame rate สูงสุดให้ทุกคนได้เห็นอยู่แล้วนะครับ มันก็อาจจะมีร้อนบ้างนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี ถ้าเราเล่นนานๆนะครับ ในความละเอียดสูงสุดที่เราปรับขึ้นนะครับ ส่วนการเข้า flight mode ยังไม่เห็น รายละเอียดที่มีปัญหาหรือว่าการวาร์ปของตัวละครที่จะไปอยู่อีกจุดหนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ยังไม่เห็นนะครับ ผม test ประมาณ สองสาม รอบนะครับสำหรับเรื่องเกมเนี่ยต้องบอกว่าให้ผ่านแล้วกันนะครับ ทีนี้ไปดูเรื่องของกล้องกันบ้างดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าถ่ายออกมาตกใจครับ นึกว่าเป็นกล้องมือถือซะอีก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ เป็นกล้อง iPad ครับ แล้วก็เป็น iPad Air รุ่นที่ หกซะด้วยนะครับ กล้องเนี่ยให้ความละเอียดชัดเจน ให้ความสว่างหรือว่าการให้คอนทราสต์สีสันนะครับ จัดจ้านนะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกับความเป็นจริงในรูปแบบที่เหมือนกับตาเราเห็นแบบนี้เลยนะครับ แบบเรียวๆนะครับ ไม่ได้ต่างกันเยอะมากเลยกับของจริงที่ผมเห็นสำหรับการ test ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของการสรุปเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า iPad รุ่นนี้นะครับ ไม่ได้ต่างจาก iPad Air รุ่นที่ ห้า รุ่นเดิมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าความต่างเนี่ยจะมีแค่การเปิดปิดแอป การสลับแอป หรือว่าการเข้าเว็บไซต์ที่ทำความเร็วได้ดีขึ้น รวมถึงแสงสีนะครับที่จัดจ้านขึ้นหรือไม่ก็ตัวกล้องนะครับที่เฉดสีเนี่ยมันดีขึ้นนั่นเองนะครับ รวมถึงการประหยัดพลังงานเนี่ยอาจจะดีมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไปเทียบกับ iPad Pro เอ็ม ทู นะครับ อย่างแรกที่ต่างกันก็คือจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ กับจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวกล้องนะครับ หรือว่าตัวสแกนหน้านะครับ ที่ iPad Pro ทำได้ แต่ว่า iPad Air ยังสแกนนิ้วอยู่นั่นเองนะครับ ก็ต้องเรียกว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าหากคนที่ใช้หน้าจอขนาด สิบสาม นิ้วอันนี้เปลี่ยนแน่นอนนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกับผมด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ